K Style Tarot สวัสดีค่ะ มาเช็คดวงการเงินรอบ เก้า วันนับตั้งแต่ที่ได้เจอคลิปนี้นะคะสำหรับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมคำทำนายนะคะ รบกวนขอหน้าจอให้สองทีเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอกันด้วยนะคะ จากหน้าไพ่นะคะ แม่หมอสัมผัสได้ว่าในช่วงที่ผ่านมานะคะ บางคนเนี่ยอาจจะประหยัดอดออมไม่ได้เลย มีภาระในเรื่องของการใช้จ่ายเงินอยู่ตลอดนะคะ ก็เลยอาจจะเก็บอดออมได้น้อยมากนะคะ ก็เป็นช่วงจังหวะที่ดีเนาะ ถ้าใครเนี่ย มีการปรับเปลี่ยนตัวเองในช่วงนี้นะ หรือก่อนหน้านี้นะ มองว่าสถานการณ์การเงินอ่ะจะค่อยดีขึ้นตามลำดับนะคะ คุณต้องพยายามมีการวางแผนอย่างจริงจังเนาะ สร้างความสมดุลระหว่างการรายรับรายจ่ายให้ดีนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่มีปัญหาการเงินตามมาเนาะ และแน่นอนว่าใครที่เป็นพวกที่ชอบทำบุญทำทานชอบให้คนอื่นนะคะ เป็นชีวิตจิตใจหรือว่าเป็นคนให้ด้วยความจริงใจนะ เป็นช่วงที่บุญเหล่านั้นเนี่ยจะกลับคืนสนองในช่วงเร็ววันนี้นะคะ หรือบางคนอาจจะเป็นดวงชะตาที่ว่าพอหมดปุ๊บก็มีมาเติมได้ตลอดนั่นเองนะคะ ตามความเชื่อที่ว่ายิ่งให้ยิ่งได้นะคะ เวลาหมดก็มีมาเรื่อยๆนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ในช่วงนี้ก็พยายาม ปรับสมดุลในเรื่องของการใช้จ่ายเงินให้ดีนะคะ มีเงินเข้ามาแล้วก็แบ่งไปทำบุญทำทานบ้างเนาะ เอออาจจะไม่ได้ทำกับพระสงฆ์องค์เจ้าเสมอไป คุณอาจจะทำกับเพื่อนร่วมโลกด้วยกันเองนะคะ หรือว่าสัตว์โลกด้วยกันเองนะคะ ในการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็ผลกรรมดีเหล่านี้ก็จะได้ย้อนกลับมาสนองคุณในภายภาคหน้านั่นเองนะคะ